Man man's
Man, oh man, people. Good morning, good morning, good morning. Good morning ครับ
Man's crazy. <laughs> Man's crazy. Live at six, eh, at seven.
อืม
Man's crazy, man. ไหนดูดิ
Oh man มีลิปบาล์มป่ะเพื่อน มีลิปบาล์มป่ะ
ลืมเอามาปกติเอามานะ
จริงปะเนี่ย
แต่ว่าวันนี้แบบ เอามาแต่ไอ้นี่ เอามาแต่ยาดมดัง
อ๋อจะดำดังๆอืม เฮ้ย
ๆโอเคฮะ
เฮ้ย เฮ้ย มันมีคนเข้าด้วยวะ เฮ้ย
ตื่นมาได้ไงเนี่ยฮะ
เฮ้ย ไอโชว์มันเข้าอ่ะ
ตื่นมาได้ไงน้อง น้องนี่มันนี่มันน้อง
ขาดเลยวะเพื่อน
กางเกงขาดก็ขาดเข้าไป
เออ แตงหวัดดีแตง
โบกมือทักทายหน่อย
เธอเธอเธอนั้นยังว่างอยู่
ต้องการอีกสักช็อตหนึ่งอะ
อ่ะ
นี่
เออกูกู ดื่ม
thank you thank you
กูดื่มไม่ค่อยได้
ทำไมอ่ะ
ฮะเฮ้ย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 
ทำไม เอามึงไปหมดเกงเออไปหมดไม่เหรอ
เออ หยุดก่อนหยุดก่อน
เกือบละเกือบละ
เดี๋ยวแล้วผม
เกือบละเกือบละ
ไม่ใช่แล้วผมเขินผมกัดหลอดไง
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร แค่อยู่อย่างนี้ก็ติดได้
อยู่ดีๆก็ติดได้เลยเหรอ
อืม
เกินไป
ขยันนะไลฟ์ไลฟ์ตอนเจ็ดโมง
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวผมมานั่งข้างหลังกันดีกว่าเจอกันที่บุรีรัมย์นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิที่ไหนวะนะ <laughs> ที่ไหนนะ
กรุงเทพ
ฮะเจอกันที่กรุงเทพนะใช่
สระบุรี
เจอกันที่สระบุรีนะครับ
สระบุรี
โพขมนะครับ พี อาร์ ดับเบิลยู ซี นะครับ ดังณัฐชัยนะครับแล้วก็ chen_rcj กำลัง going to นะครับ on the way to สระบุรีนะครับกำลังกำลัง going to อ่ะชอบ
กำลัง
มันเป็น verb ช่องไหนวะเพื่อนมันคือแบบ ing บวก ing เหรอ
มันคือแบบมันคือแบบตอนคิดคำไม่ออก
continuous plus continuous <laughs> Jesus
It is random mix mix
Oh, back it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 , jeans on, back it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 , jeans. Is you.
ไลฟ์อยู่
เฮ้ยคุณคุณดูผมเหรอเฮ้ยคุณดูผมเหรอคุณดูผมเหรอเนี่ยคุณดูผมเหรอเนี่ยเขาดูผมวะ
เอ้ยไม่ได้ดูอ่ะไม่ได้ดูแล้วเดี๋ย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 ว
เขาดูผมเหรอเนี่ยเขาดูผมเหรอเนี่ย โอ้โห ไหนดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเขาดูผมวะ เฮ้ยคุณเป็นคุณเป็น stalker ผมเหรอเนี่ยฮะคุณเป็น stalker ผม
เป็นเป็นเจมส์
ฮะ
เป็นเจมส์ครับ
<laughs> คุณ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 ทำอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิดแสงกันไอ้ปิดเสียงกัน ทำไมมัน delay ขนาดนี้ Yeah
Yeah.
yeah so มืดอะ
Let's go. Back it, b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 ack it, jeans. Back it, back it, back it, back. เฮ้ย No, no, no.
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยอันนี้อันนี้
What is
เอ้ยเท่ว่ะแป๊บนึงนะอันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยเฮ้ย Yes, sir. It is me when I woke up. นี่คือผมตอนที่ผมตื่นเช้าแล้ว แม่บอกว่าให้ผมไปแปรงฟัน
แปลงยังอะ
แปรงแล้วด้วย ซึ่งระบบประสาทของผมด้านขวานั้นยังไม่ทำงาน ผมยังไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
แปดพัน
ฮะ
inter fan เยอะนะครับเพราะว่าเวลาน่าจะ
ไทย
time zone ใช่ ไหม
Good good morning darling. Oh,
morning
morning, good morning.
Conas
Let's go. โอ้เพื่อนยังมีแบบยังมีรอยนี้อยู่เลยดูดิ
what is
มีรอยแบบรอยเข็ม
อะไรอะ โอ้โห เนี่ย
เออเออ
เออเนี่ยวิตามินทุกวันนะ
กูไม่ใช่วิตามิน <laughs> นี่ฉีด
อ๋อ
ฉีดยา
<laughs> ฉีดยาฉีดยา
ไม่งั้นไม่งั้นฉันไม่ได้ไปแล้วเพื่อน
ตายละแมน school tour
School tour ก็คือ no bye bye อะ
bye bye ไม่ต้องทัวร์แล้ว
อืม แมนนี่เธอคิดว่าฉันเป็นเป็นเป็นหวัดแล้วฉันจะหายได้ภายในหนึ่งวันยังไง
ตอนนี้อันนี้นี่นี่กูจะติดปะ
นะ ฮะ
กูจะติดปะเนี่ย
ไม่ติดไม่ติด เฮ้ยเราฉีดยาแล้วไง
อ๋อฉีดยาแล้ว
เฮ้ยผมผมฉีดยาแล้วครับไม่ติดแล้วครับ
โอ้โห
เอ้ยเพื่อนมึงผมมือผมหอมมาเนี่ย
เอ้าแน่นอนดิ
นะ
แน่นอน
สระสระด้วยอะไรครับเนี่ย
อะไรนะ
สระด้วยอะไรครับ
ไม่บอกหรอกนะ
อันเนี้ยใช่ใช่อันนั้นเปล่าที่เป็นอะไรนะ
ฮะ
ที่เป็น พระอาทิตย์อะอะไรนะ
อะไรนะ
พระอาทิตย์อะพระอาทิตย์
พระอาทิตย์เลย
ฮะ
อะไรคือพระอาทิตย์
อันนั้นไงที่แบบ sun หยอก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 
ไม่บอกหรอกไม่บอก ไม่บอกหรอกแต่ว่าผมหอมอยู่แล้วนะครับผมเรา
เออ
เรา
อ๋อก็คือปล่อยปล่อยสามวันมันมันก็คือยังหอมอยู่อย่างเงี้ย
เออโหยเราไม่เคยปล่อยเราต้องสระแบบสระทุกวันไง
ฮะ แต่ทุกวัน
เออสระทุกวัน โชว์ขนโชว์ขนนะ
เฮ้ย อะไร
โชว์ขน
เจอขดเฮ้ยเราจะมาไลฟ์สดโชว์ขดก็ได้
เออโชว์ขนได้ดิโชว์ขนได้ดิโชว์ขนหน่อย
โชว์ขด
โชว์ขนหน่อย
อะไรวะเนี่ย นี่เราล่าสุดเราต้องมาไลฟ์สดตอนหกโมงเช้าแล้วก็มาดูมาโชว์แล้วก็มาโชว์คนโชว์คนจักรแล
มาโชว์โชว์ขนหน่อยครับ School Tour นะครับผม
เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยเว้ยที่แบบเราได้ไป
School อันนี้
school tour มึงเคยมึงเคยดูใช่ปะ
มันมันมันคือมันคือครั้งแรกเลยเพราะว่า เรา School Ranger เราก็ไป เราก็ไม่ได้ทำอะไรครับเราเราวิเคราะห์การเรียนใช่ไหมวิเคราะห์การเรียน
อืม ไม่อะ มีข้อการเรียนเฮ้ย อันนี้ไง แบบ นี่เคยแบบเคยดูก่อนเข้าเจม
ทำไมวะ
ก่อนเข้าเจมเจมอะไรวะเนี่ย
บอก
บล็อกบล็อกเลยเหรอ
อะไรอะหยอกหยอกหยอก
อ่า คือเคยดูตอนแบบก่อนเข้าเจมว่าแบบเออไปแบบทัวร์อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่แบบเปิดปรับเปิดโควิดมาอะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยได้ไป
เออเออ เปิดโควิดเลยเหรอ
อืมมึงเปิดโควิดหรือเปล่า
<laughs> ทำไมต้องมีเด็กนี้ด้วย
เออเออเปิดโควิดไง
อ๋อ
เฮ้ยทำไงวะ
เอาเด็กนี่แหละ
อืม นี่อื้อหือ
เอาจริงว่าไปไปสองชั่วโมงนะไปประมาณสองสองสามชั่วโมงอะมึนแน่
อืม
เนี่ยมึนแน่
ดูผมไม่มึน
บอกเลย
<coughs> ผม ผมผมเมาครับ
เมารถ
เมารักเอ้ย
เด้ย
งงวะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเช้าเช้าให้ให้ฉันเล่นอะไรวะฮะ
เกินเกินเกิน
แต่กูพูดอย่างนี้แต่กูเป็นคนส่งนะ
อะไรนะ
กูพูดอย่างนี้แต่กูเป็นคนส่งนะมุกอะเออ
เออ บอก
คำๆนะครับทุกอย่างเพื่อการบันเทิงทั้งนั้นนะ
ไม่จริง
อะไรทำไม
ไม่ไม่จริง
อะไรอะไรอะไรไม่จริง
ไม่จริง
อะไรไม่จริงอะไร
ไม่จริงไม่
อะไรไม่จริง
การบันเทิงไม่จริงไม่มีการบันเทิง
กับ ทำไมอะบันเทิงมันไม่มันไม่บันเทิง
บันเทิงอะไรตอนเช้าไม่ไม่ไม่บันเทิง
ตล มันไม่ตลกเหรอมันไม่ตลกเหรอ
ไม่นะถ้าเกิดตลกอะแบบคนคนขับต้องขำให้
อ๋อเหรอ
เออ
ไหนขำให้ผมหน่อย
ไม่ผมไม่ใช่คนขับไง
ฮะ
เออผมไม่ได้คนขับคนขับต้องขับเอาจังหวะเมื่อกี้
คนขับอะนะ
เออ
เป็นคนขับผมก็ต้องโฟกัสกับการขับรถเปล่า
ผมกันอะไรรถติด
แต่พี่อาร์มจะแต่พี่อาร์มขับให้ พี่อาร์มพี่อาร์มนิ่งมาก <laughs> พี่อาร์มนิ่งจริง
โหมึงก็เจ็ดโมงอะ
ไม่ ไม่พี่แต่พี่อาร์มใส่พี่อาร์มก็ใส่หูฟังแต่ผมลองชวนพี่อาร์มเลยสามสอง
เจ็ดโมงครึ่งอะ พี่อาร์มพี่อาร์มเท่เกินนะผม พี่อาร์ม so perfect man
โอ้ มันคือเขายังไม่ได้ยินเลย
perfect man ที่แท้ true
ลองลองอวยแบบอวยแบบเวอร์เวอร์แบบตอนเนี้ยพี่ที่ให้พี่อาร์ม
โอ้โห แค่ perfect man นี่ก็คือแบบใครจะได้ยศนี้ไปอะ
เฮ้ยมึงพอแบบมึงอวยเยอะๆเว้ยแล้วพอหันหน้าไปหาพี่อาร์มแล้วแบบพอพี่อาร์มแบบโอ้หูฟังออกมึงก็แบบบอกว่าอ๋อพี่ มันเดินทางนานป่ะพี่แบบถามแบบเนียนๆนะสามสองหนึ่ง
โอเค
action
พี่อาร์มหล่อเกินครับ
หันไปหาเขาด้วยครับ
พี่อาร์มเท่เกินพี่อาร์มโคตรเท่ perfect man
เฮ้ย ยังไลฟ์อยู่อีกเหรอ
พี่อาร์ม พี่อาร์ม <laughs> เฮ้ยอีกนานวะพี่อีกนานมากกว่าเราจะถึง
กว่าจะอะไรครับ
กว่าจะถึง <laughs> กว่าจะถึงสระบุรีอะอีกนานวะพี่
แปดชั่วโมง
โอ้เกินนั่งเครื่องบินดีกว่า เฮ้ยยังไลฟ์อยู่อีกเหรอ
อะไรพี่อยู่
ยังไลฟ์อยู่อีกเหรอเอ้ยนี่นึกว่าอันนี้อันนี้นึกว่าอัดวิดีโอแล้วเนี่ย
อะไร อืม นั่นแหละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆในยามเช้าของพวกเรา ครับ ซึ่ง ก็จะมีผู้โดยสารอีกสามคนอยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับ อ่าเป็น The Ghost Radio แล้วหยอกหยอกหยอกครับผมเดี๋ยวเดินทางไปที่สระบุรีแล้วนะครับผมก็ เอ่อเจอกันนะครับ บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะใครให้ไป
บ๊ายบายบ๊ายบายครับสวัสดีครับ